はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สุริยะซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเจเนซิสครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสรุปรายละเอียดอัปเดตจากไลฟ์ NGS Headline ครั้งที่ 28 เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2023 กันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากอัปเดตในช่วงต้นเดือน 10 กันก่อน กับอัปเดตในวันที่ 4 ตุลาคม 2023 เปิดมาก็จะเป็นตัว Limited Quest นะครับ กับ Limited Quest ที่มีชื่อว่า Night Shield Battle ก็จะเป็น Limited Quest ที่จะมีตัวด่านเนี่ยเหมือนกับ Limited Quest ที่เคยมาแล้วในตอนเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นแบบเวอร์ชั่นกลางคืนนะ ก็คือจะเป็นตรงจุดเกาะเริ่มต้นของเราเกาะคาไนแล้วก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับ monster มาตามแต่ละ wave มีเวลาจำกัด แล้วก็จะมีตัวช่วยต่างๆให้เราสามารถกำจัด monster ได้เร็วมากยิ่งขึ้นกันด้วยนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของด่านนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมกันเลยนะ แต่ก็จะมีการเปลี่ยน monster ไปบ้าง แล้วก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว limited แท้ที่เป็นแบบงานพิเศษ แล้วก็จะมีตัวฉายาพิเศษที่ให้ลงตัว quest นี้กันด้วย แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องกับตัว Art Record ที่เป็นการทำเวลาลง quest นี้กันด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวตู้กาชา AC แบบ Revival หรือก็คือเป็นตู้รีนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้จะมาถึง 2 ตู้ด้วยกันนะครับ ก็เริ่มจากตู้แรกที่เป็นตัว NGS Hairstyle Revival ก็คือเป็นตู้ที่จะรวมเรื่องเกี่ยวกับทรงผมของฝั่ง New Genesis เนี่ยวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งกันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีของแถมที่จะเป็นเรื่องกับตัว Augment ที่เป็นตัว h a f i n i l i a แล้วก็ High El Domina แบบเป็นเวอร์ชัน S นั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่ต้องการได้รับทั้งทรงผม แล้วก็ของแถมที่เป็น Augment ขั้นสูงเนี่ยก็สามารถสุ่มตัวตู้ชาตู้นี้กันได้ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็คือจะเป็นตัวตู้ Revive Collection of 20T จะเป็นตู้กาชาที่จะรวมเรื่องเกี่ยวกับไอเทมยอดนิยมของเดือนตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้ว วนกลับมาในตัวตู้กาชาตู้นี้กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีของแถมที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Type 1 กับ Type 2 ที่เป็น Voice Collection October 20 กันด้วย ก็คือจะเป็นบัตรเสียงนะครับ เป็นเสียงของตัวละครนะ แต่ว่าเสียงอันนี้มันจะเป็นเสียงที่เปิดใช้งานได้เฉพาะกับภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ทำการตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่ได้ยินด้วยกับตัวเสียงอันนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงต้นเดือน 10 เหมือนกันนะครับ แต่นี่จะเป็นอัปเดตในวันที่ 11 ตุลาคม 2023 เปิดมาก็คือจะเป็น Main Story Chapter ที่ 6 Part ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องต่อกันมาที่จะมีการออกไปสำรวจดาวฮาฟามากขึ้น แล้วก็ไอนะจะมีการเปลี่ยนชุด costume อันใหม่กันด้วยนะครับเรื่องจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามเรื่องใน part นี้กันได้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการอัปเดตโซนสำรวจของฝั่งเขตทะเลทรายรีเทมนะครับ เปิดมาก็คือจะมีการเพิ่มตัว Warp Saucer มันจะเป็นตัวช่วยเราสามารถทำการเคลื่อนที่วาร์ปไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ซึ่งการหยิบครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถใช้การวาร์ปได้ถึง 5 ครั้งด้วยกันนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Trial ตัวใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือจะเป็นการจับตัว monster เพศ tame ก็คือเป็น monster สัตว์ป่านะครับให้เข้าไปในวงให้ได้ ก็จะมีการจำกัดเวลา แล้วก็ถ้าหากทำการต้อนได้ครบเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผ่านเรื่องของ trial ตัวใหม่อันนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่มตัวสว่าน Mining ที่ฝั่งของเขตทะเลทรายกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นสว่านที่ตอนนี้เนี่ยจะมีแค่ฝั่งของแอเรียนะ คราวนี้ก็มาอยู่ที่ฝั่งของรีเทมกันบ้างแล้วนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ Recon Gigantic หรือก็คือเป็นขบวน Gigantic ที่ฝั่งของด้านล่างขวาของเขตทะเลทรายก็คือตัวลูฟมาคูอาโดนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มเลเวลให้กับตัว Dead Enemy กันด้วยนะครับ ก็คือ Dead Enemy ในโซนนี้จะมีการเพิ่มเลเวลนะครับไปเป็นเลเวล 80 กันแล้ว แล้วก็จะมีการ drop ตัว Augment Dead Keeper ขั้นที่ 5 แล้วก็ยังมีการแลกเพิ่มเติมกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับเลเวลของ Monster Gigantic ในโซนนี้นะครับว่าจะเจอกับ Gigantic ที่เป็นเลเวล 84 กันเลยนะครับ และหลังจากที่กำจัด Gigantic ได้ ก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอกับ Star Red Gigantic แบบต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ซึ่งการที่จะสู้กับ Star Red Gigantic นั้น เราต้องเน้นทำลายชิ้นส่วนของมันเพื่อที่จะเป็นกุญแจที่สามารถกำจัดมันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้จะยังมีเรื่องเกี่ยวกับตัวพื้นที่อันใหม่ที่กำลังจะปรากฏขึ้นมาที่เหนือลูมาคุอาโดแห่งนี้กันด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์ Headline ครั้งต่อไปนะ ต่อไปก็จะเป็นการอัปเดต Urgent Quest Mining Rig Defense Retem Rank ที่ 3 นะครับ หรือก็คือเพิ่ม rank 3 ให้กับตัว quest กันฐานของฝั่งเขตทะเลทราย ก็จะมีทั้งตัวช่วยที่เป็นตัว Warp s o u s e r เข้ามาแล้ว แล้วก็ได้เจอกับ Monster Star Raid ในตัว quest นี้กันด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็สำหรับบอสตอนจบนั้นยังเป็นเวอร์ชั่นของ Star Raid กันอีกด้วยนะครับ ก็สามารถมาฟาร์มของใหม่ในตัว quest นี้กันได้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับฟีเจอร์อันใหม่ให้กับตัว Kill Space แล้วก็ Alliance Space หรือก็คือห้องทีมกันด้วยนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัวทีม mug หรือก็คือ Alliance Mug นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัว mug ที่จะมีคอนเซปต์เหมือนกับต้นไม้ทีมของฝั่ง PSO 2 กันเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็น mug ที่เราสามารถทำการเลี้ยงให้มันมีการเติบโตกันได้ แล้วก็จะได้รับเรื่องกับตัว buff ต่างๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการเพิ่ม HP เพิ่ม AP เพิ่มพลังโจมตีอะไรพวกนี้ ซึ่งเราก็สามารถใช้ตัวแต้ม Genesis Point เนี่ยในการได้รับ buff ต่างๆ พวกนี้มากันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มเลเวลได้จากการที่ใช้เรื่องกับตัวแต้ม Team Point ที่สามารถได้รับจากการทำทั้งตัว team task แล้วก็จะรวมไปถึงการเล่นส่วนของตัว quest หอคอยลอยฟ้าลูชีเอลูกันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ต่อให้เราไม่ใช่คนในทีมเนี่ยก็สามารถไปรับ buff ของคนอื่นได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าเวลาที่ทำการรับ buff เนี่ยต้องมีการใช้เรื่องกับตัวแต้ม Genesis Point กันนะ แล้วก็สามารถทำการตกแต่งตัว mug เพิ่มเติมกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่มยูพาอันใหม่ที่ตรงร้าน Genesis Point นะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มตัวบิวพาที่เป็นซีรีส์น็อกเข้ามา แล้วก็จะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับบิวพาที่เป็นแบบเป็น mushroom เป็นเห็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่จะมีการจำหน่ายอยู่ที่ร้านค้า SC Shop แบบเป็นแพ็กเกจนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆต่างๆเข้ามานะครับ ก็เริ่มจากการเพิ่ม limit level จากเลเวล75 กลายเป็นเลเวล80 ใน patch วันนี้กันแล้วนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นการตั้งค่าเรื่องเกี่ยวกับตัว graphic tool หรือก็คือเป็น cel shading นะครับที่สามารถทำการตั้งแยกกันได้ว่าทั้งตัวเรา NPC หรือผู้เล่นคนอื่นเนี่ยให้สามารถมีการเปิดปิดแยกจากกันกันได้แล้วนะครับ ต่อมาก็คือจะเป็นการตั้งค่า setting ที่จะเป็นการปรับ movement ให้แบบมีความ smooth เวลาแบบใช้งานบอร์ดมากยิ่งขึ้น ถัดมาก็คือจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัว background ของตัว Arc ID หรือ ID card นะครับที่จะมีการเพิ่มขึ้นมาเป็นของรางวัลอยู่ที่ส่วนของตัว Title หรือก็คือฉายา ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่ม Add-on Skill แบบเป็นระดับ Generate 4 แล้วก็ Generate 5 เข้ามากันแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการที่ใช้งานตัว N Card XQ มากขึ้น หรือไม่ก็จะเป็นการใช้ไอเทมอันใหม่ที่เป็นตัว N Master Q ที่สามารถทำการสร้าง Generate แบบตัว Skill Add-on เนี่ยได้แบบเป็น level 20 แบบระดับสูงสุดกันไปเลยนะครับ และส่วนเซิร์ฟอื่นๆที่ไม่มีตัวอย่างเป็นคลิปให้ดูนะครับ ก็จะมีตั้งแต่การเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ class skill อันใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มให้กับคลาสที่มีการใช้อาวุธระยะไกลเท่านั้นนะครับ ถัดมาก็คือจะมีการเพิ่มใช้อันใหม่ให้กับตัว Quest เนียก็คือจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัว maximum level ของตัว monster แล้วก็เพิ่มความยากของการผ่านกันด้วยนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราลงแบบเลเวลสูงสุดเนี่ย ก็จะมีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้มที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นการปรับเปลี่ยนบางส่วนของตัว Duel Quest นะ ก็คือจากเดิมที่จะมีเวลาจำกัดอยู่แค่ 5 นาที ก็จะมีการเพิ่มเป็น 10 นาทีกันแล้วนะครับ แล้วก็ buff ที่มาจากตัว Legend Mark นั้น ก็จะไม่มีผลต่อตัว Duel Quest กันแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีการปรับลด HP ของตัวบอสเนี่ยลงกันไปเล็กน้อยนะ ถัดมาก็คือจะมีการเปลี่ยนสัญลักษณ์ก่อนล็อกเป้าเวลาที่ทำการล็อกเป้าตรงบริเวณจุดอ่อนของตัวศัตรูนะครับ ก็คือมันจะมีการเปลี่ยนสัญลักษณ์ไปนิดนึง เพื่อที่จะไม่มีการทับกับตัวคอของตัว monster นะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับการบอกจำนวนไอเทม support ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีไอเทมช่วยเหลือในการทำของอยู่กี่ชิ้นกันแน่ ก็จะมีการบอกที่ตรงส่วนของตัว item lab กันแล้วนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นการเพิ่มการตั้งค่าตัว Portable Hologram ที่เราชื่นชอบกันได้ เวลาที่ต้องการใช้งานอันซ้ำๆเนี่ยก็สามารถทำการตั้งค่าแล้วก็เลือกได้แบบง่ายๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่มการตั้งค่าเรื่องเกี่ยวกับ Lobby Action หรือก็คือถ้า emote นะครับที่เราชื่นชอบกันได้ ซึ่งจะมีการเพิ่มค่า Maximum กลายเป็น 100 ใน patch นี้กันแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะมีการเพิ่มแท็บที่เราสามารถเลือกเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องประดับในส่วนของซาลอนกันได้ทำให้เราสามารถเลือกใช้งานตัว Accessory เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อัปเดตอย่างสุดท้ายของ patch วันนี้นะครับก็คือเป็นตัวตู้กาชา AC นะครับกับตู้ที่มีชื่อว่า Street Beat ก็จะเป็นตู้กาชาที่จะมีชุดแบบเป็นแนว street แนวอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทั้งเครื่องประดับต่างๆ ทรงผมคาวพางอาวุธ ตัว Lobby Action แล้วก็ emote ต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน 10 กันบ้างนะครับ กับอัปเดตในวันที่ 18 ตุลาคม 2023 เปิดมาก็จะเป็นตัวกิจกรรมฮาโลวีนในปี 2023 นั่นเองนะครับ ซึ่งในครั้งนี้จะมีการย้ายเมืองหลักกันสักหน่อยนะครับ ก็คือจะมีการเปลี่ยนธีมเมืองที่ตรง Retem City แทน แล้วก็จะมีการเปลี่ยน skin ของตัว Legend Mark ได้เจอกับแรปปี้ของกิจกรรมเอยแล้วก็ NPC ที่ดูแลกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือจะเป็น NPC เชมี่นะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวร้านค้าที่เราสามารถนำตัวแต้มเนี่ยมาทำการแลกของพิเศษในครั้งนี้กันได้ แล้วก็จะมีอาวุธระดับ 8 ดาวที่เป็นของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ กับตัวอาวุธซีรีส์โบโลนากะ ซึ่งจะเป็นอาวุธที่มีการตีบวกมาให้ระดับหนึ่งถ้าหากว่าทำการแลกจากตัวร้านค้าของกิจกรรมนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว Limited Quest กันบ้าง แต่ว่าในครั้งนี้จะเป็นลักษณะของตัว Limited Urgent Quest นะครับ ก็คือจะเป็นตัว Quest แบบพิเศษที่จะอยู่ในส่วนของตัว Urgent นะ กับตัว Quest Hunted Domain ซึ่งจะเป็นตัว Quest ที่เราจะได้ใช้ตัวปืนแบบใหม่นะครับ กับตัว Mobile Cannon ECS ซึ่งจะเป็นตัวปืนที่เราจะสามารถทำการเปลี่ยนท่าโดยการเก็บกระสุนที่อยู่ในตัว quest นี้กันได้นะครับ เพื่อที่จะเลือกท่าที่ตรงกับจุดอ่อนของตัวศัตรูเนี่ยในการต่อสู้กันในตัว quest นี้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายของตัวกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ ก็คือจะเป็นตัวตู้ Special Cash ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ที่จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับคาร์โบพังอาวุธ ตัวชุดเครื่องประดับต่างๆ ก็สามารถมาสุ่มตัวตู้กาชาอันนี้กันได้นะครับ และถัดมาก็จะเป็นการเพิ่ม Duel Quest อันใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น Duel Quest ในเฟสที่ 3 กันแล้วนะ ก็จะมีการเจอกับบอสซาเลสตัวใหม่นะครับ ที่จะมีชื่อว่าเซเลวิน ซึ่งตัวบอสเซเลวินนั้นก็จะมีแขนที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นครีบ แล้วก็มีการโจมตีที่แบบเป็นสายฟ้าอย่างรุนแรงกันด้วยนะครับ ก็ต้องระวังการโจมตีในครั้งนี้กันหน่อยนะ แล้วก็สำหรับการที่จะใช้ตัวหลอดพิเศษที่ใช้ในการสู้กับตัว quest นี้ ก็ต้องเป็นหลอดของเฟส 3 กันแล้วนะครับ ก็สามารถหาได้จากการที่แลกจากตัวร้านค้าของตัวกิจกรรมเอยหรือไม่ก็จะมีการ drop อยู่ในตัวพวก Limited Quest อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สำหรับไอเทมที่เราจะได้รับจากการเล่นตัว quest นี้นั้น ก็คือมันจะเป็นไอเทมที่เป็นหลอด augment ที่ใช้ในการอัปเกรดหลอด augment ขั้นสูงกันต่อไป ซึ่งในครั้งนี้ก็คือจะมีตัว Lord Grand Death Keeper นะครับก็คือเป็นการใช้ Death Keeper ขั้นที่ 5 กับตัวหลอดของตัว quest นี้มาผสมรวมกันนั่นเองนะครับซึ่งเราก็สามารถมาฟาร์มได้เฉพาะตัว quest เท่านั้นนะแล้วก็สำหรับของรางวัลอื่นๆนั้นก็คือจะมีอย่างเช่นตัว Title หรือก็คือฉายา จะมีฉายาที่จะให้เราทำการผ่านตัว quest นี้ตามเงื่อนไขก็จะได้รับทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวชื่อฉายาที่ในครั้งนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นไอคอนนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Vital Gate Design กันด้วย ก็สามารถมาทำการลง quest นี้เพื่อที่จะหาความพิเศษจากการเล่น Dual Quest กันได้นะครับถัดมาก็จะเป็นการเพิ่ม rank อันใหม่ให้กับโซต่อสู้มาคัวโดคาโซหรือก็คือมาคัวโด Lower Level นั่นเองนะครับที่เป็นทางด้านล่างขวาของฝั่งเขตทะเลทรายนะ ก็จะมีการเพิ่มทั้งเลเวลของตัว monster มีการเพิ่มตัวช่วยที่เป็นตัว warp ซาวเซอร์เข้ามาแล้วก็ได้เจอกับทั้ง Star Race ตัวใหม่ แล้วก็บอสตัวใหม่ที่จะได้เจอกันในเฉพาะ rank นี้เท่านั้นนะครับก็สามารถมาฟาร์มของใหม่กันได้ ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่ม mission pass ในซีซั่นที่ 25 เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีทั้งตัวเครื่องประดับอันใหม่ๆ จะมีทั้งส่วนของสแตมแล้วก็จะมีส่วนของท่า motion กันด้วยนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัว Build Pass ที่จะเป็นแบบธีมโรงเรียน แล้วก็แบบเป็นธีมกลางคืนกันด้วยนะครับซึ่งนี้จะอยู่ในส่วนของตัวร้าน SG Shop นะครับ และถัดมาก็เป็นไฮไลท์ collab ของเดือนนี้กับการ collab กับสปริงกันนะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับแคมเปญที่เป็นการล็อกอินประจำวัน ถ้าหากทำการล็อกอินเข้ามาในช่วงเวลากิจกรรมในครั้งนี้ ก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัว stand ที่มาจากตัวละครของการ collab กันในครั้งนี้ แล้วก็จะมีส่วนของตัวตู้กาชากันด้วยนะครับ กับตู้ AC สปริงการสไตล์ก็จะเป็นตัวตู้กาชาที่จะมีทั้งตัวชุดเครื่องประดับต่างๆ ของตัวละครของการ collab กันในครั้งนี้ แล้วก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวสติ๊กเกอร์ มีส่วนของสแตม background ของ Arc ID Build Part Power Hologram แล้วก็คาร์บพามวุฒตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงปลายเดือน 10 กันบ้างนะครับ กับอัปเดตในวันที่ 25 ตุลาคม 2023 เปิดมาก็จะเป็น Limited Quest อันใหม่นะครับ ที่จะมีชื่อว่า d i s e n Pan Interception ก็จะเป็น Limited Quest ที่เราสามารถลงได้สูงสุดถึง 24 คน แล้วก็ได้สู้กับบอสเวล่าทั้ง 2 ตัวของฝั่งสุเทียนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบเวอร์ชัน Megalotic กันด้วย จะมีทั้งลูกน้องมาป่วนในตามแต่ละ wave แล้วก็จะมีลูกเล่นที่เป็นกระสุนธาตุเนี่ยอยู่ในตัว quest นี้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับ Limited Task แล้วก็ฉายาพิเศษเฉพาะของตัว quest นี้ก็สามารถมาลงมาฟาร์มของกันได้นะครับ แล้วก็ถัดมาอย่างสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวตู้กาชา AC นะครับ กับตู้ที่มีชื่อว่า Monster Masquerade 20T ก็จะเป็นตู้กาชาที่ต้อนรับแบบแนวธีมฮาโลวีนนะครับ ก็มีทั้งแบบเสื้อคลุมสีดำเอยมีชุดพยาบาลแบบแนวผี แล้วก็ของอื่นๆตามนี้เลยนะครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดอัปเดตที่ได้มีการประกาศมาในไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นช่วง Operation Report กันบ้าง ก็จะเป็นช่วงที่นำคำถามจากผู้เล่นมาตอบกันนะครับ ก็เริ่มจากคำถามข้อแรกกับคำถามที่ว่าคุณสามารถเพิ่มโอกาสให้อาวุธระดับต่ำมีบทบาทมากขึ้นได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า เราวางแผนที่จะทำให้อาวุธระดับต่ำนั้นทำการอัปเกรดได้ง่ายขึ้น และเพิ่มอัตราการได้รับ PS Skill สำหรับอาวุธตั้งแต่ไปเราลงไป ในอัปเดตวันที่ 11 ตุลาคมนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาวุธกับชุดเกราะที่เป็นแบบ rarity แบบต่ำๆที่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีการใช้งานกันแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการทำให้อาวุธพวกนี้เนี่ยมีการทำการตีบวกทำการ enhance อะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เวลาที่มีการ drop นั้นก็จะมีโอกาสที่ได้รับเรื่องเกี่ยวกับ P skill หรือก็คือฟิกซ่าเนี่ยติดมาง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ คำถามข้อที่ 2 กับคำถามที่ว่า Random Challenge Record จะได้คะแนนง่ายกว่าถ้าลงด้วยเลเวลต่ำช่วยปรับปรุงเรื่องนี้ได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า ปัญหานี้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับ Quest Tenia แต่ด้วยการเพิ่มรายการ Challenge อันใหม่ทั้ง Maximize Enemy Level และ Clear Difficult Multiplay Maximization Set จะทำให้เลเวลยิ่งสูง คะแนนอันดับก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วยนี่ก็จะเป็นคำถามข้อที่ 2 ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเล่น Challenge Record อันที่แบบว่าจะเป็นการลงแบบพวก quest โคคูแล้วก็ quest Tower ที่มีการใส่ Challenge กันได้นะครับ คือ quest พวกนี้เนี่ยมันจะมีที่ตรงที่ว่าให้เราเล่นด้วยตัวละครที่มีเลเวลน้อยๆ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่แบบเป็นระดับสูงเนี่ยมันทำให้เราสามารถจบตัว quest ได้ไวกว่าคนที่มีเลเวลสูงสุดนั่นเองนะครับเขาก็เลยมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยจะมีเลเวลสูงไปทำไม เขาก็เลยจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ Challenge อันใหม่ที่ถ้าหากว่ายิ่งเราลงแบบเลเวลสูงเนี่ยก็จะมีการ boost เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เราสามารถได้รับคะแนนที่สูงมากกว่าการที่ไปเล่นแบบเลเวลระดับต่ำๆนั่นเองนะครับ คำถามข้อที่ 3 กับคำถามที่ว่าไอเทมอย่าง XQ และ Class XQ กำลังเพิ่มขึ้นในคลัง พอมีวิธีการใช้งานเพิ่มเติมได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขามีการตอบกลับมาว่า Add-on Generate ขั้นที่ 4 นั้นที่จะอัปเดตเข้ามาต้องมีการใช้ Class XQ จำนวนมาก นอกจากนี้ในอนาคตเราจะมีระบบที่เปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพของทั้ง PA แล้วก็เทคนิค skill เวทต่างๆ จะต้องมีการใช้งานตัว XQ กันด้วยนี่ก็จะเป็นคำถามข้อที่ 3 ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว XQ แล้วก็ Class XQ ที่เป็นก้อนสีแดงกับก้อนสีเหลืองนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการใช้งานค่อนข้างจะน้อย แล้วก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการเล่นไปใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ Add-on ที่แบบเป็น generate ขั้นที่ 4 ที่มีการใช้ Class XQ ที่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ในอนาคตก็จะมีการเพิ่มระบบที่เป็นการปรับเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับ PA แล้วก็ skill เวทที่ต้องใช้ส่วนของ AQ กันด้วย ก็สามารถฟาร์มเก็บเอาไว้รอก่อนได้เลยนะครับ คำถามข้อที่ 4 กับคำถามที่ว่าเป็นไปได้ไหมที่จะลดระยะเวลารอก่อนเริ่ม quest ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า เรากำลังพิจารณาระบบที่เมื่อจำนวนผู้เล่นเข้าร่วมถึงสูงสุดแล้ว ภารกิจจะเริ่มโดยไม่ต้องรอเวลาที่เหลือ เราวางแผนที่จะใช้มันกับบาง quest ที่เหมาะสมเท่านั้นนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำถามข้อที่ 4 ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาตอนรอก่อนเริ่ม quest พวก Urgent Quest หรือแต่ quest อะไรที่แบบลงกันหลายๆคนนั่นเองนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันต้องมีการรอแบบว่าค่อนข้างจะนาน ซึ่งเขาก็จะมีการปรับให้บาง quest เนี่ยสามารถทำการเข้าได้เลยในกรณีที่ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวพร้อมแล้ว ก็จะคล้ายๆกับตัว quest หอคอยลูเชโลที่ถ้าหากว่าคนครบแล้วเนี่ยก็คือทำการนับ 3 2 1 teleport เข้าไปในตัว quest กันเลยนะครับ แล้วก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะครับ กับคำถามที่ว่าเมนูร้านแลกเปลี่ยน Augment นั้นยาว และหาแคปซูลที่ต้องการได้ยาก มีแผนที่จะจัดการเรื่องนี้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าอัปเดตในอนาคตเราวางแผนที่จะปรับรายการไอเทมที่สามารถแลกเปลี่ยน Augment แคปซูลในตัว item lab โดยจะมีการเพิ่มแคปซูลอันใหม่ และจะลบแคปซูลบางอันที่มีการใช้งานตัดออกไปด้วย จะได้สามารถแลกเปลี่ยนแคปซูลที่ต้องการได้ง่ายขึ้นนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวการแลก Augment Capsule ที่ตรงราย Item Lab นะครับ ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการปรับเปลี่ยนรายการไอเทมเนี่ยกันใหม่ แล้วก็จะมีการเพิ่มไอเทมอันใหม่เข้ามา แล้วก็มีการนำแคปซูลบางตัวเนี่ยออกไปจากตัวร้านค้ากันด้วย แต่จะเป็นเฉพาะอันที่ไม่ค่อยมีการนิยมแลกกันสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่กำลังจะมีการปรับในส่วนของการแลกตัว Augment Capsule ในตัวร้าน Item Lab นะครับ และนั่นก็เป็นคำถามจากช่วง Operation Report ในครั้งนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมกับแคมเปญต่างๆกันบ้าง ก็จะขอเริ่มจากแคมเปญที่มีเฉพาะฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก่อนกันละกันนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นการเติมเงินผ่าน Bitcash นะครับ ถ้าหากว่ามีการซื้อแต้ม AC ตั้งแต่ 5,000 AC ขึ้นไปผ่าน Bitcash ก็จะมีโอกาสลุ้นรับเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้มเงินกลับคืนมา ซึ่งจะมีมูลค่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 10,000 เยนกันเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นแคมเปญที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2023 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการ collab กับร้านลอสันนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีการได้รับเรื่องกับตัว item code ที่ถ้าหากว่ามีการซื้อของเก็บสะสมคะแนนครบตามจำนวนแล้ว ก็สามารถแลกเป็นเรื่องของตัว item code ที่จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว Build Part ถ้าแบบเป็นตัวโปสเตอร์ของร้านเอย Build Part โลเค้ก Build Part ป้ายลอสัน แล้วก็จะมี Portable Hologram ที่เป็น stand ของตัวร้าน Portable Hologram ที่เป็นป้ายลอสัน แล้วก็จะมีส่วนของ Lobby Action กันด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการจำหน่ายกู๊ดจำหน่ายสินค้าที่ระลึกกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Big Acrylic Stand มีผ้าใบวาดภาพ จะมีทั้ง Gaming Pad แล้วก็จะมีเข็มกลัดกันด้วยนะครับ ซึ่งราคาก็จะเป็นตามนี้กันเลยนะ ซึ่งเป็นแคมเปญตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2023 นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการ collab กับ Fuji-Q Highland นะครับ ก็เป็นสวนสนุกของทางฝั่งญี่ปุ่นและเนอะซึ่งก็จะมีการนำตัวละครทั้ง 6 คนจาก New Genesis เนี่ยไป collab กันในครั้งนี้ จะมีเรื่องของตัว item code มี Original Good มีการ วางขายเมนูอาหารที่เป็นธีมของ New Genesis ในครั้งนี้ แล้วก็จะยังมี Special Event ที่เป็นการ collab กับ VTuber โพนากันด้วยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศครั้งหนึ่งในไลน์ headline ครั้งต่อไปนะครับ แล้วอย่างสุดท้ายก็คือจะเป็นการจำหน่ายตัว Character Song CD นะครับ ก็คือเป็น pso2 New Genesis Song Collection Volume 1 ซึ่งจะมีการจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน 2023 เป็นต้นไป ซึ่งจะมีราคาอยู่ที่ 3,080 เยนด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีเป็นแผ่นเพลงที่จะเป็นเพลงของนักพากย์ของตัวละคร In New Genesis นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไอนะ มานอนนาเรฟูคอฟอร์ดกันด้วย แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว item code ที่เราจะรับจากการซื้อแผ่นอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Lobby Action 937 จะมีเรื่องเกี่ยวกับ Build Part พ o โฮโลแกรมที่เป็นลาย CD ในครั้งนี้ แล้วก็จะมีทั้งเรื่องของ Stamp มีทั้ง VG BG หรือก็คือเป็น Vital Gate แล้วก็เป็น background ของตัว RID เนี่ยได้รับจากการซื้อแผ่นตัวนี้ได้รับเรื่องของ item code กันมานะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีการจำหน่ายแบบเป็น Special Set กันด้วยนะครับ ก็จะมีการอัพราคามาเป็น 6,380 เยน ก็จะมีการได้รับเรื่องของตัวแผ่น CD กับ item code ที่เหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะครับ แต่นี้เนี่ยมันจะมีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวผ้าใบแขวนที่เป็นขนาด B2 ที่เป็นลายของ CD ซองกันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งใครที่ต้องการแผ่นอันนี้เนี่ยก็ต้องมีการซื้อแบบเป็น Special Set ที่มีราคามาเป็น 6,000 เยนนะครับ และนั่นก็เป็นแคมเปญกับการ collab ที่มีเฉพาะในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่มีเหมือนกันทั้ง2เซิร์ฟเวอร์กันบ้าง ก็เริ่มจากอย่างแรกก็คือเป็นแคมเปญที่เป็นการประกาศต้อนรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นเก่าเนี่ยกลับมาเล่น New Genesis กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือในช่วงเวลากิจกรรมตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่ 25 ตุลาคม 2023 ถ้าหากว่ามีการโพสต์เชิญชวนผู้เล่นใน RX หรือก็คือ Twitter นะครับ ก็จะมีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดของมาโตอิแล้วก็แต้ม SG อีก 100 SG แล้วก็ถ้าหากว่ามีการตอบรับการเชิญชวนเนี่ยก็จะได้รับเพิ่มมาอีก 400 SG รวมกันแล้วก็คือจะได้รับ SG รวมกันเนี่ยถึง 500 SG กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดมาโตอิแล้วก็ตัววูดไอเทมที่มาจากการล็อกอินประจำวันกันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของแคมเปญอันนี้นะ แล้วก็ถัดมาก็คือเป็น Creative Space Contest นะครับ ก็เป็นแคมเปญตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนไปจนถึงวันที่ 25 ตุลาคม 2023 นะครับ ก็คือเป็นการโพสต์เรื่องเกี่ยวกับภาพ screenshot หรือว่าจะเป็นวิดีโอก็ได้ในตัว Twitter แล้วก็ถ้าหากใครที่ชนะการประกวดเนี่ยก็จะได้รับ AC Ticket นะครับ ก็คือเป็นมูลค่า 5,000 AC ตัวละ1ใบ แล้วก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับบัตรขยายตัวห้อง Creative Space เนี่ยแบบ 90 วันจำนวน 4 ใบกันเลยนะครับ หรือก็คือจะมีห้องเพิ่มเติมเนี่ยอีก 1 ห้องแบบ 1 ปีแบบเต็มๆกันเลยนะ ซึ่งนี้ก็จะเป็นการแข่งกันว่าใครชนะการประกวดเรื่องเกี่ยวกับการจัดห้องนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแคมเปญของเดือนตุลาคมนี้กับตัว Gear Up Part ที่ 2 นะครับ ก็เป็นแคมเปญที่เหมือนกับของเดือนที่แล้วกันเลยนะครับ ก็คือเป็นการที่ให้เราไปเล่นคลาสตามที่กำหนดเนี่ย ก็จะรับทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวอาวุธ เรื่องของตัวไอเทม แล้วก็ build part ที่ไปตกแต่งในตัวห้อง Creative Space ของเรากันได้นะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็จะเป็นคลาส Hunter Ranger แล้วก็ Force นะครับถัดมาก็จะเป็นแคมเปญ Phantasy Star Remix นะครับ เป็นแคมเปญที่จะนำเพลงยอดนิยมจากซีรีส์ pso2 มาทำการรีมิกใหม่ แล้วก็โพสต์ลงบนโซเชียลมีเดีย แล้วก็บน YouTube กันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการนำเพลงพวกนั้นเนี่ยมาแจกกันในฐานะแบบ Music Disc แล้วก็จะมีโปสเตอร์ของกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วยนะครับ โดยการได้รับจากการที่ล็อกอินเข้ามาในช่วงเวลากิจกรรมแคมเปญก็จะเป็นแคมเปญตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2023 กันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีการแจกไอเทมทุกสัปดาห์ แล้วก็จะมีmovie คอนเสิร์ตทุก 2 สัปดาห์กันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการจำหน่ายแผ่น Blu-ray ของงาน Symphony 2023 ที่ผ่านมาได้เองนะครับ ก็คือจะมีทั้งตัวแผ่น Blu-ray แล้วก็ซีดี2แผ่นกันด้วย ซึ่งจะมีการจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน 2023 เป็นต้นไปในราคา 8,250 เยนนะครับ ซึ่งก็จะมี item code ที่เหมือนกับงานในครั้งก่อนกันด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยมีการจำหน่ายทั้งฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแล้วก็ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global กันด้วยนะครับ แต่ว่าฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศมานะครับว่าราคาเท่าไหร่ซื้อยังไงกันแน่ เดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในหน้าเว็บไซต์ของ pso2 นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นการประกาศ collab ครั้งต่อไปกับ Flame Arm Girl นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น collab ที่จะมีขึ้นในเดือน 11 ก็คือเดือนพฤศจิกายน 2023 นะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับชิ้นส่วน cast มีทั้งตัวชุดสูทแล้วก็เซ็กซี่ต่างๆ ที่เป็นของการ collab กันในครั้งนี้ก็สามารถเตรียมตัวเจอกับ Flame Arm Girl ได้ในเดือนต่อไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่มีการประกาศมาในไลฟ์ครั้งนี้ แล้วก็สำหรับรายละเอียดครั้งต่อไปนั้นจะมีขึ้นในวันอังคารที่ 31 ตุลาคม 2023 ก็จะมีการประกาศอัปเดตในเดือนต่อไปก็คือเดือน 11 เดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้ และผมก็จะกลับมาทำคลิปสรุปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน